ครับพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องน้องม่วนน้องบ่มีหยังดอกกินบ่เคยเบื่อตำมั่วตำซั่วตำไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยนะครับนี่ก็บู๊ยนี่มันเศษหยังบุนี่ <laughs> กับทอดไข่เพิ่นพี่น้องอันนี้ก็ไม่ยังนี่ล่ะ
ป่นปลาแห้ง
ป่นปลาแห้งผักปอดตูนสลัดมาเต็มเรือมาพี่น้องโอเคมาพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวเช้าน้องเอาข้าวเช้าน้ำกันตำมั่วตำซั่ว
<laughs> จะเอจะเอจะจะนี่พ่อเอานี่ให้จะจะเอสวัสดีจ้าโอ้โหเมียนสวัสดีครับเอาพี่น้องกินลูก
ทอดไข่นะคะอร่อยมากเลยลูก
ปลาตุ้นไม่ใช่หรอปลาตุ้นมา
ตุนเขาห้องน้ำอยู่จ้ะ
อ๋อ
มามัมมามัม
โอ้กระถินเบิ่นสุดยอดเลยพี่น้องเลย
มาประตู
มาปลาตุ้นยังแล้วคุณปลาตุ้น
มาเฮือนละ
อืมอืม
ฟองเขาแซ่บ
โอ
ป่นป้ลา
ย เจ็บอีแข้ง
เออยังก็ได้เจ้าอยู่เนาะ
โพดเนาะ สามสี่มื้อแล้วยังบ่เศร้าอยู่
มันมีช้อนเนาะเอาช้อนก่อน
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องฝนก็จะมันตกเลยตกดี
เพราะเป็นมาก็กระถินบ่ได้แกะเนี่ย
ยี่สิบบาทกินได้สามเถื่อสี่เถื่อนะ
เนียนเนียนคุ้ม
อยู่แถวอ่างอ่างนั่งหวยน่ะ
ป้ามาจะมาไว้
คอยจะไปซื้อมาอยู่บ่มีฮอตไส้ใครใส่เบิดกินมัน
น้ำน้ำเสียน้ำ
ไปซื้อมากล่องหนึ่งแล้วหายไปเลย
อืม
แซ่บๆเลย
อืมขอบคุณเนาะ
ตำยำได้แซ่บยำนั่นเลย
แซ่บกับมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นพากันกินคือแซ่บแล้วตำอีกนะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อบริการไม่ตูแต่เช้าเด้อมื้อนี้นะ
อ๋อ
กินกับ
บ่เศร้าเหรอ
ฝนกับตกอยู่มืดคืนมืดมื้อโอ้ยโคตรบ่ตกแต่ตกเอาเพียงกระดอกกระเดีย
เก้าโมงสิบโมงแล้ว
พายุเขามากพายุเขา
ฝนตกขนาดนี้เขาไล่สดอยู่บ้านลุงพลเขาไปขอหวยเต็มเขาอันคอนใหม่
อืม อืม
แต่ว่าอยู่ห่างบ่มีผลเลยล่ะ
แม่นบ่
ถึงผ้าแจ้ง
อืม
เขาไปดูเมื่อกี้นี่เขาไล่สดจากช่องไหนบ่ฮู้
ลุงพลอยู่บ่นี่ปะตุ
จังว่าเด้อฝนตกฝนบ่ตก
อยู่
ของคนไปมื้อ
อืม
เมื่อคืนนี่ก็เบิ่งเบิ่งได้สดอยู่
นี้
ไปบ่ได้
อ่อนไปขอหวยเห็น
อยากไปบ่ล่ะ
ปลาหยังบ่หยัง
อืม สถานการณ์มันมัน
ปลานั่นปลาขาว
ว่าเป็นมักแต่มากฐินนี่แหละบ่ได้แกะซ้ำใบไอ้นั่น <laughs> แล้วเกาแก๊สว่าจะได้กินเนาะใหญ่เนาะมันจะจีเราขาดรุดรูดเลยพอกระดินนะ
อยู่ระยองนะสืบบ่ซื้อหรอก
อืมเอาหนึ่งอืม
เยอะแยะ
ทำบ่ายจับถือใส่เลยอืมอืม กินเดียวๆอันนี้ยัง ลาบป่ามัน
อืม
ป่นปลา
อืม คนป่า
ป่นปลาทรงเครื่อง
เอาไปให้
แซ่บ
มึงยังเหรอ
เขานุ่ม
อืม
เฮ็ดยังอีก เฮ็ดยังลูก
นก
เย้ เออโอเค
ไอ้ร้อง
วิธีวิธีจำกัดไว้เพื่อนน้องได้บ่เอาเอาไปอย่าพูดมาก
จะน้อยก็ห้องใส่อีก
เออ นี่
ห้องแล้วนะเขามานั่งปึ๊กกับห้องแล้วกิน
จักเป็นเป็นยังน้องได้บ่
บ่ให้มานั่งน้ำ
อืม นั่นน่ะ
เจ็บบีแข็งนะ
อืม
ว่าไก่เพิ่นก็จักหน่วยเพิ่นเหรอ
เพราะไก่ชิ้นหนึ่ง
อืม
แม่จะเอาเนื้อไก่ให้อุ้ยร้อนมากเลย แม่เอาไปอุ่น อืมเอา เนื้อไก่ลูก
เบิ่งเพลง เบิ่งไปเบิ่งมาบ่
ครับ
บ่ เมื่อยเบิ่งอ่ะ เบิ่งก็อยากไป
โอ้แง่คอ เนี่ยกันแง่คอขึ้นเรื่องฟ้าแล้วแสดงว่าเบื่อแล้ว
อืม ลุงพลเต้นกับเมียแล้วเด้
ครับ
เบิ่ง
เฮ็ดคือกันได้อพี่น้อง
เบิ่งป้าแตนร้องเพลงเมื่อคืน
จ้ะ ของป้าแตนก็ร้องเพลงเป็น
เอากับผัวเรา
อืม ช่วงนี้เพิ่นก็บอกแต่เรื่องลุงพลเขาก็ต้องเว้านำเด้อพี่น้อง <laughs> ตามบ้านตามเมืองเพิ่นเนาะใหญ่เนาะ
อืม
ตามเมืองเพิ่นพาเฮ็ดจังได๋เฮาก็เฮ็ดกัน อืม
แม่เอาให้หนูก็เลยดิ้นสิลูกหนูดิ้นอะไรแรงขนาดนั้นหนูก็เจ็บนี่
เพราะว่าแต่เฮาผู้ใดก็ไปหมดประเทศเนาะใหญ่เนาะ อืม
อืม
เราต้องร่วมยินดีกับเขา
อืม
อะไรเนี่ยห่ออะไร
ไปสนับสนุนเพิ่น
งานในฐานะ เอฟ ซี เฮือน เห็นพี่น้องไปไทยหลายสู่หลายช่องก็โอ้มีความสุข
เพิ่นก็ว่าพี่น้องบ่ป้าบ่ถิ่มไง
แม่นครับ
ในเวลาเพิ่นตกอับ
แม่นอยู่ครับ
แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ตกอับแล้ว
เออสบายแล้ว มีความสุขในตอนหนึ่ง
เพิ่นยังสิไปกรีดยางคือเก่าอยู่บ่เนาะ
บ่มีเวลา
บ่มีเวลาเนาะ
เวลา อย่างต้องจ้างคนไปดูแลแล้วไป อืม อะไรลูก
เมื่อกี้นี่ก็เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดแกะกล่องกล่องก็ถ่วมหัวกล่อง
อืมเอา
อ๋อ
ครับ
มากล่องกล่องของฝาก
ครับ เอ๊ะ แล้วบอยไปล้างมือก่อนนะจัดการเจ้า ไอ้บันทึกกินต่อเนี่ย คำสุดท้ายบ่เป็นบ่เป็นกินตั้งก่อนหน้านี้เลยพี่น้องแต่ทำบริษัทให้กินไปแล้วรอบหนึ่ง อืม อืม
โตป่วน มะนาวตัวป่วนพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ได้กินดีดอก มาเดือนนี่ละเปลี่ยนนิสัยมีแต่ห้อง
อยากเว้า ว่าบ่เป็นก็ห้องเอา อร่อยไหม
ไม่มาไหนฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจ มาลูกมา
มือเด้อ
อ่าอ่าอ่ามาตอนนี้มาเจ้าเนี่ยอืม
เจ็ดในร่างในมือ
อืม
เหนียว
มึงลูก อืม
มานั่งนี่เดี๋ยวก็ร้องคือเก่า
บ่ลองเบิ่งเบิ่ง นั่นอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าขนาดว่าคันอยู่นี่เลยพี่น้อง เห็นว่านั่งบ่มีวันยอมนั่ง ยกไป
น้ำข้าวว่าในป่าบุ
อืม อืมเขา มาค่ะพี่น้องอากาศก็หนาวหนาว
เอา
กินยำแบบแซ่บยำหนัก
มันจะลงออกนอกดิ มันหูได้ลงผัก ก็ผักเพิ่ง มันต่ำข้างในมันก็หนังลง หนังแล้วมันก็คอยตุ้ยๆตีนไป มันก็ฉลาด
ข่อยซื้อผ้าสีเขียวมาจ้าข่อยไปไว้ใช้เขาขึ้นบ่ออกเลย
ถ่ายที่เที่ยวเนี่ย
ผ้าพื้นนิดหน่อยสีเขียว
อ๋อเจ้าเก็บออกเอง มีบนว่างแล้ว
เอามาไว้เซ็ตรถ
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย
ย่ำได้ก็แซ่บพี่น้อง
แซ่บกว่าซื้อเขานะบอกตรงๆเลย
ว่าชื่อเขาเมื่อเขากินมือมาแหวนั่นฮะเด้ห่าน ห่านนั่งอุ้มละมานั่ง โอ้ย ตำหานาซื้อไปกินอยู่สวนใช่ไหม มันต้องเพชรแดงขึ้น
บ่หมอเขาไปนั่งกินนะแซ่บคัก
อืม
เนาะ
อืม อันสวนผมแซ่บ
เพชรอย่างเดียว
มีแต่มะเพชรพี่น้องขึ้น
เพชรผัดบนัวปะเด็ก
ตำมะเขือเทศตำมะนาวเห็น
มะเขือเทศก็ใส่หน่วยหนึ่ง ถ้าไม่ใส่ลายดอกตำหัวมันแพง ทางระยองโลร้อยยี่สิบเนาะ
อ่าซอยสุดต้น
อืม
ปลาเนี่ยห่อใส่เข่าเนาะ ไปเห็นงานนะห่อเอาคำเข่าจำ เอาใส่นี่นะบายบายแล้วก็จำ
บ่ายข้าวตอนเช้า
แซ่บ
ตำเอาเองบ่เนี่ย
อืม เฮ็ดเอง ก่อนเฮ็ดไว้แต่โดนๆแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้
อืม อืม ดูจาน ผักอะไรไม่งามพี่น้องเลย กรอบผักอะไร
เอ๊ะ
โทษเด้อนั่งก่อน กลับมาก่อนเจ็บ
ไปกินพันข้าวปุ้น
บีแขนดอก
พันข้าวปุ้นนะคะป้านยังห่อเมี่ยง
เหมาะใบมันใหญ่ดี
ใบเมี่ยงก็มีจ้ะก็ซื้อมา ซื้อกุ้งซื้อหยังมาพันเอาเลย
แย่
มื้อนี้น้องนะว่าสิมาเด้จ้ะ
ฮะ
มื้อนี้วันพฤหัส น้องอ้วนได้นางหยัง ว่าสิมา
อืม
ว่าสิ
จากสิมาบอก
จักเห็นว่าสิมาสิโทรมาบอกโตค่ะ สิมาจุกับไอ้เพชรนะว่ะ หนูเสียมาทางบ้านหนู
อันอิ่มก็บอกเด้อ
มันจัง สิ เนื้อเหนียงเน็กๆหนูว่ะ
อันอิ่มก็บอกเด้อ
หมูข่อยย่ำไว้
เออ
เสียดายมันถ้าบ่ย่ำไปเห็ดคอหลอเหี่ยว
อืม มันบอกว่ายำยำมันใส่น้ำแข็งบอกว่า มันตำเป็นน้ำปวดปวด
มานะมานะมานะ มาแล้วอิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ
อืม
พอแล้วค่ะจะเอาหลังไมค์กันค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณการติดตามและการรับชม ทุกช่องทางติดตามเป็นกำลังใจครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า